สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้ได้พาเพื่อนๆ มาเที่ยวตลาดจีนยูนานนะคะ หรือเรียกว่ากาดจีนยูนาน หรือกาดบ้านฮ่อนะคะอาจเป็นตลาดนัดที่เชียงใหม่นะคะเพื่อนๆ ไปดูกันว่าในตลาดนี้มีอะไรกิน มีอะไรน่าสนใจ มีอะไรให้เราช้อปปิ้งกันบ้างนะคะ ไปชมกันเลยจ้า
หรือซื้อไปเปิดร้านขายเลยไหม
เออกิฟ กิฟ จะพาไปเที่ยวไหนคะ อันนี้ตลาดอะไร
อะไรบ้านพ่อมั้ง
เออบ้านฮ่อ
อ่าฮะ
ก็มีผักพื้นเมือง เยอะเลย
อืมอันนี้เป็นแบบพวกหม่าล่า
อ๋อนี่ น้ำซุปไงใช่ไหม แกเขามีแบบดองแบบจีนอะแบบเนี้ย มันกิมจิแบบจีนอะ
เออ
อันเนี้ยดองรากอะไรนะรากอะไรสักอย่างเนี่ย เป็นต้นๆแล้วรากเขากินรากกันอะ
ไป
เออเนี่ยกิฟ
อืม
กิฟมาสั่งไอ้
หมดละ
มีเป็นกระปุกด้วย
ตอนนี้
ก็ไปทำกินหมาล่าไง
ว่าจะซื้ออะไร
ไม่รู้เนื้ออะไร ถามเขาดิกิฟ ฮะถามเขาดิ
อันนี้เนื้ออะไรเหรอ เนื้อวัวค่ะ เนื้อวัวค่ะ
ไม่ใช่เรามากไม่ใช่เรา
ไม่ถึงกัน
เออ เป็นเท่าไหร่นะคะ เมื่อกี้
อันนี้สองนะคะ
จ้า
และอันนี้สาม
จ้า
40 บาท
อ๋ เป็นแป้ง ใช่แป้งนานนะ
แล้วเขากินกันยังไง
ก็กินกับแกง
ต้องสั่ง
สั่งแล้วก็กินกับแกง นะมีข้าวด้วยนะ เนี่ยมาดูดิ อุ้ยเนี่ยเป็นข้าวสีสีอ่ะจะกินไก่
เป็นสีสี อุ้ยซื้อไหมอยากลองชิม
อันนี้เป็นไก่ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นเมนูไก่ เอาไหม
อุ้ย
เอาแกงไหน
นะคะทำการเลือกอะโวคาโด อันนี้คือยังไม่สุก
แต่ลูกเม็ดมันก้องแก้งก้องแก้งแล้วอ่ะ
มันแก่จางไงใช่แก่จาง
แล้วก็ถ้าจะกินได้ก็ต่อเมื่อมันกลายเป็นสีนี้
สีนี้
อันนี้คือสุกแล้ว
5 บาทต่อกัน อันเอาสีขาวแผ่นหนึ่งเอาอันนี้แผ่นหนึ่ง
มา
เป็นไง หวานหวาน
อืมอร่อยอืม
ไงอร่อย
อร่อย
อร่อยไหม
ร้อน แล้วก็หวานหวาน
หวานหวาน
ไอตัวมันจะมีน้ำซอสอ่ะ
น้ำงา
อุ้ยซื้อไปฝาก
ไส้งา
อันนี้ก็กินกันใช่ไหม
น้องปั้นขาวหนึ่งดำหนึ่ง
น้องกินหรือห่อคะ
ไม่คนนี้ก่อนนะ แล้วก็น้องคนนั้นสีขาวหนึ่งดำหนึ่ง
เอาหนึ่งห่อหนึ่งนี่ห่อไป
ห่อหน่อย
เออตอนนี้
<laughs>
ไม่รู้ห่อไปก่อนละ
อันสีขาวห่อพร้อมกินก็ได้เจ้า
เอาพร้อมกินเลยนะจ๊ะ
เจ้า จะได้ชิมทั้งสองสี
ไอ้อ้อมไม่เด็กกับหลายมุ้งก็
ที่เท่าไหร่ 30 บาทค่ะ อันนี้เป็นของน้องที่จะเนี่ยขอให้เขากิน
สีขาวหนึ่งสีดำหนึ่งนะ
โอเคค่ะ
ขาวหนึ่ง ก็มีดำ
แป๊บนึงนะคะ
ก็เดี๋ยวไปรอที่โรงแรมพ่อพร้อมกันไหมคะ
ช่วง นุ้งหนิงพาทัวร์
<laughs> เฮ้ยนอ ซื้อไปให้พ่อแกงให้ดีกว่า
เอาเลยจ้า
นะ
อืมอันนี้คืออะไรอ่ะ
ผักหวาน เออถุงซาวบาทเนี่ย
จ้า
เอ้ยแม่ชอบกิน เรียบร้อยเดี๋ยวซื้อไป เดี๋ยวเดินดูก่อน
โอเคเดี๋ยวเดินกลับ
ใช่ไหม เล็งผักหวานไว้ละ เทียมแล้ว
โอ้หอมมากตรงนี้หอมมาก
นี่ไงเครื่องเทศ
เครื่องแบบ ตรงนี้หอมมาก นี่อะไร อะไรไม่รู้
กลิ่นถั่วเขียวขึ้นเลยอะ
ผักชีต้นหอมได้
ได้ค่ะ เจี้ยงปิงเหรอคะเจี้ยงปิง
เจียนค่ะ
เจี
เจียง
ยงปิง
นอนหนูค่ะพี่จอเอียนเจียน
เจียนปิง
เจียนปิงเจียนปิง
เจียนปิ่ง
เจียนปิงอ๋อต้องสำเนียงนี่นะไอ้นี่เราตกไอ้นั่นอะวรรณยุกต์
เจียนปิ่ง ไม่เราตกภาษาไทย
<laughs> อ๋อแล้วก็ปรื๊บ อ๋อแล้วเขาก็กลับด้านเมื่อกี้เราถ่ายด้านเดียว
อืม
<laughs>
อันนี้คือซอสอะไรเหรอคะ
สีแดงนี่จะเป็นซอสปลากิ่งค่ะสี นี่จะเป็นเต้าหู้ยี้ค่ะ เอาเผ็ดไหมคะ
ภาษาจีนเรียกว่าเจียงปิง พูดถูกปะเนี่ย ภาษาเหนือเคปถั่วเขียว <laughs> อันนี้เป็นกำแพงเมืองโบราณของ เชียงใหม่นะคะ ที่เขานิยมกันมาถ่ายรูปกับนกนะคะ เดี๋ยวจะ ขอลงรูปตอนถ่ายมาอวดเพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่า เราแวะถ่ายกันก่อนที่จะไปตลาดบ้านฮ่อเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าตลาดบ้านฮ่อเขาก็จะต้องเข้าไป ข้างในอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็มีบรรยากาศของการที่มีทั้ง คนไทย นะคะ แล้วก็มีคนเชียงใหม่ คนเหนือ คนเมือง คนพูดภาษาฮ่อ พูดภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ปะปนกันไป แล้วก็มีวัฒนธรรมการกินอาหารที่หลากหลายนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ขอปิดท้ายคลิปด้วยการวิ่งถ่ายรูปกับน้องนกนะคะ อยากถ่ายก็อยากถ่ายนะคะ กลัวน้องก็ กลัวนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า